สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยคือ Roblox Map Forsaken แล้วเราก็จะมาเล่น skin ใหม่ของเกสแล้วก็อีเลีย skin แรกที่เราจะเล่นคือเกส skin Paintballer skin นี้มาจาก Rabbit Takeover เป็น collab วิธีการได้ก็คือเราต้องเล่นเป็น Robloxian ใน map Cool Carnival แล้วชนะให้ได้ มั้ง Cool Carnival หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้ว skin ต่อไปก็จะเป็นของ Elliot skin เชฟ skin นี้จะได้ถ้าเกิดว่าเรา เอ้ยเดี๋ยวนะ สลับกันหรือเปล่าเอาช่างมันเถอะ จะได้ตอนที่เราเล่นเป็น Rabbit แล้วชนะในด่าน Cool Carnival จำไม่ได้แล้วอะอาจจะสลับกันก็ได้ ก็เป็นว่า let's go yeah เริ่มแล้วว้าวว้าวว้าวมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะยกกระต่ายขึ้นมา ประมาณนั้น ต่อยจะไม่ได้แล้วโอ้ใครไม่รู้ตายไปแล้ว ฝั่งนั้น ขวา มีแน่นอน ใช่ไหม ใช่ นิวิต What ช่างมันเถอะ ขวา นั่นไงบราฆาตกรอยู่ไหนเอาฮุบพระเมื่อกี้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่มี โอ้ my god เฮ้ยโดนตีเยอะมากฮึบอ๋อกดไม่โดนบราดูก่อนบรเลือดเต็มแล้ว เอ๊ะฮิวก่อนฮึบ yeah bro ฮุบอ่ะ Be alive! Be alive! Be alive! นี่ไง Builder Man สร้างอันใหม่แล้ว Yeah bro gonna be it bruh บรโบยิงไม่โดน ขอ dispenser หน่อย เย้ ถึงแม้ว่าแชงส์เลือดจะน้อยกว่าแต่ว่า แล้วก็ two hit kill เหมือนเดิม ฮึบ ครับ ต่อไปก็อีเลียต อีเลียตก็ต้องต่อไปเป็น โน ปั่นไฟ สิ่งแรกสำหรับอีเลียตก็คือการปั่นไฟ เพราะว่าจะฮิวได้เยอะขึ้นก็ต่อ เมื่อ ปั่นไฟได้เยอะ แล้วมันก็ตามมา นั่นของจริง bro ไปด้วย ไม่โดน bro พิชา เป้าหมายของเราคือชนะให้ได้ กับการ บาแต่ อันนี้เป็นเซิร์ฟนะก็ฆาตกรเขา จะชนะไหมเนี่ย วีซิลส์เอ๊ะไม่ใช่คนละด้านคนละด้าน ปั่นไฟ ปั่นไฟ อย่างน้อยถึงเอเวอเรสต์ก่อนหรือเปล่า ไม่รู้ แต่เป้าหมายหลักก็คือการ มีชีวิตรอด skin นี้นี่บวก4อ่ะโอเค ใครเจ็บ คนที่เจ็บที่สุดเอาไปกิน bro โอเค bro bro บา อีกแล้ว เย่ฆาตกรเป็นไม้โตนทรีสแลชเชอร์ จะรอดยังไง Tell me how you save. Oh. Yeah, see. ที่12แล้ว Very good เอาไป เออเพิ่งสังเกต ตอนนี้ไฮไลท์เป็นตามสีเลือดแล้วเหมือนวัน X โอเค20อยาก20 S เป็นอะไรบ้างเนี่ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีพิซซ่า Oh my god, why is ball and why เออเยอะ มีชีวิตให้รอด พี่สาวยังไม่พร้อม พี่สาวฉันยังไม่พร้อม โอเค ฮึบ โอเค กิน เออ โอ้ยโอ้ยผิดผิดผิด เลือดหนึ่งมัน Yeah, that's that. Waiting is bro bro ไม่แม่นเลยทำอะไรของ bro? What is bro doing? แต่จริงๆนะ เราให้เลือดน้อยๆก่อน จะได้รู้ว่าต้องการจริงๆ ฮึบ บา วิ่งไป เอามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแทน ทำไมลิขสิทธิ์ bro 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 จะตายแล้ว อีกสองฮิต ยังทำหน้าที่ ย่า พี่ชาพี่ชาโอ้ยนาฬิกาปลุก ไม่ใช่นาฬิกาปลุกสิแจ้งเตือนไม่ไป Yeah, bro is dead. Bro is dead. เราเดินมาทางนี้ bro อ่า โอ้ เอาไปกิน เอามันมีคน <laughs> โดนแทงแทนแทงซีมือไม่แม่นเลย โอ้ย เบอร์ทำเบาจะได้ เย่ โดน เก็บ stamina ไว้ใช้กับ rush hour นี่ฉันจะตายแล้ว ชนะแล้ว เย้ ก็เอาเป็นว่าคลิปจบเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรต่อแล้ว goodbye กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย